เช้านี้จะพามาดูพระอาทิตย์ขึ้นริมบึงน้ำกลางหมู่บ้านนะคะ ที่นี่เห็นได้ทั้งพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็พระอาทิตย์ตกนะคะ คนละฝั่งกัน ถ้าอยู่ฝั่งบ้านตัวเองฝั่งนี้ก็จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นจากฝั่งนู้นนะคะ แต่ถ้าเดินออกไปฝั่งนู้นก็จะมองกลับมาเห็นพระอาทิตย์ตกฝั่งนี้ อันนี้คือข้อดีของที่นี่นะคะ วันนี้ตื่นแต่เช้าเลยค่ะ จะพามารอดูพระอาทิตย์ขึ้น ตอนนี้ลงมายืนอยู่ริมท่าน้ำนะคะ มารอท่าพระอาทิตย์ค่ะ พระอาทิตย์ยังไม่มา <laughs> ท้องฟ้าเริ่มจะมีแสงเรื่อๆขึ้นมาแล้วนะคะ พระอาทิตย์จะขึ้นตรงนั้นละค่ะ ฟ้าใกล้สว่างแล้ว แววเสียงสกุณา ฉันเพิ่งตื่นนิทรา ลืมตาได้ไม่นาน นกตัวหนึ่งเกาะไม้ คล้ายรอคู่ขับขาน เสียงมันเศร้ากังวาน เห็นเฝ้าคอยอยู่นาน บินไป เหมาะกับเพลงนี้นะคะ บรรยากาศนี้ <laughs> เห็นแสงที่ขอบฟ้าไหมคะ ใกล้จะมาแล้วค่ะ แล้วสีหวานสีสวยนะคะ สะท้อนลงมาในน้ำด้วย บึงน้ำกลายเป็นสีชมพูค่ะตอนนี้ ให้ดูบรรยากาศโดยรวมของท้องฟ้าและบึงน้ำกลางหมู่บ้านณเวลานี้นะคะ พอเริ่มจะสว่างนกก็บินออกมาจากรังจากที่อยู่ เพื่อจะมาหากินตามประสานะคะ สงสัยตรงนั้นจะมีเมฆหมอกบังเล็กๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้เห็นแต่แสงแต่ว่ายังไม่เห็นดวงอาทิตย์โผล่พ้นขึ้นมาเลยค่ะ มีเต่าว่ายน้ำมาใกล้ๆท่าน้ำหลายตัวแล้วนะคะ แต่ปลานี่ยังไม่เห็นนะคะ นี่ก็เต่าค่ะ ปลาตื่นสายกว่าเต่าอะ <laughs> ค่อยๆโผล่ขึ้นมาแล้วนะคะ บนยอดไม้นั่นน่ะ ที่มีเสาอยู่ด้วยอะค่ะ สวยมาก โผล่ขึ้นมาละ สีชมพูเข้มเลย โผล่พ้นยอดไม้มาแล้วนะคะ สวยมาก ตอนนี้ไปแอบอยู่หลังก้อนเมฆนะคะ ต้องรอค่ะ อยากเห็นของงามๆใจร้อนไม่ได้ เราไม่สามารถควบคุมธรรมชาติได้เนาะ ต้องรออย่างเดียว ค่อยๆโผล่พ้นเมฆขึ้นมานะคะ ทีละนิดทีละหน่อย ขึ้นมาเต็มดวงแล้วนะคะ ไม่มีเมฆบังแล้วค่ะ สีส้มสวยๆ เป็นภาพพระอาทิตย์ขึ้น ดวงเดียวกันนะคะ แต่ว่า หากเราย้ายมุมมองนะคะ ก็จะได้เห็นภาพที่แตกต่างกันออกไปในความเป็นจริงนะคะ เมื่อองค์ประกอบที่เราเห็นเบื้องหน้ามันต่างออกไป ความรู้สึกในการมองภาพนั้นๆมันก็เปลี่ยนไปด้วยนะคะ และเมื่ออ่าอย่างเราเพ่งไปที่พระอาทิตย์โดยตรงก็จะได้อารมณ์อีกแบบหนึ่ง แล้วก็เมื่อเรา อ่า มองให้ต่ำลงมา ที่พื้นหญ้าซึ่งมีดอกไม้ที่เป็นดอกชมพูพันทิพย์ร่วงอยู่ใต้โคน เราก็จะได้มุมมองอีกแบบหนึ่งในความรู้สึกก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ จากภาพแรกที่มองแค่พระอาทิตย์อย่างเดียวนะคะ แต่หากเราถอยหลังออกมาอีกนิดนึง เพื่อจะให้มองเห็นได้ทั้งพระอาทิตย์ที่อยู่บนท้องฟ้า แล้วก็ที่เป็นดอกชมพูพันทิพย์เบื้องล่าง เราก็จะได้ความรู้สึกที่แตกต่างออกไปจากเดิมอีกค่ะ อยู่ที่มุมมองนะคะ ชีวิตก็เช่นกันค่ะ ว่าเราต้องการอะไรแบบไหน ถอยไปตั้งหลักก่อนก็ได้ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ไม่ยาวมากนักนะคะ เพราะว่าเป็นคลิปที่ตัวเองตื่นเช้า แล้วก็อยากออกมาดูพระอาทิตย์ขึ้นสวยๆ ที่ริมบึงน้ำกลางหมู่บ้านนะคะ แล้วก็มีดอกชมพูพันทิพย์ที่ร่วงอยู่ใต้โคน ก็แค่ออกจะมาดู ดอกไม้กับธรรมชาติ สวยๆ งามๆ ใกล้ๆบ้าน นะคะ ประมาณนั้น ให้เห็นต้นชมพูพันทิพย์ต้นนี้กันชัดๆนะคะ ที่อยู่ในสวนนี่แหละ รอบบึงน้ำนี่แหละค่ะ พอมีแสงพระอาทิตย์มาเต็มๆ ก็เห็นเขาได้ชัดขึ้นสวยมาก กำลังออกดอกค่ะ หากคุณคือผู้สูงวัยคนหนึ่ง ก็จะต้องพบเจอมาทั้งทุกข์และสุข ในชีวิตนี้นะคะ แล้วถ้าเรามีโอกาส ที่จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้นในบั้นปลาย เพื่อชดเชยกับความทุกข์บางสิ่งบางอย่างในชีวิตที่เราอาจจะพบเจอมา แล้วทำให้เรารู้สึกว่าไม่สบายใจนะคะ ถ้าหากเราปล่อยวางมันลงได้เราก็ควรจะทำ และถ้าเราจะเสาะแสวงหาสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราสบายใจ ที่เราอยู่ในสถานที่นั้นๆแล้วมันทำให้เรามีความสุข เราก็ควรที่จะหยิบฉวยมันมานะคะ บางครั้งสิ่งที่ใกล้ตัวเล็กๆน้อยๆ แต่ถ้ามันสามารถทำให้เราสบายใจได้ นั่นคือสิ่งที่เราควรจะให้ความสำคัญกับมันนะคะ ดอกไม้เล็กๆสักดอกหนึ่งที่ร่วงลงมาจากต้น แม้เราจะแค่เอื้อมหยิบมันมา แล้วก็ปล่อยวางมันลงไป มันก็อาจจะให้ความสุขในขณะที่เรายึดถือมันเอาไว้ เพื่อชื่นชม แม้ในเสี้ยวเวลาเดียวณขณะนั้นนะคะ